หลังจากมีผู้ร้องเรียนผ่านสถานีข่าวระวังภัยให้ตรวจสอบเรื่องคนร้ายฉีดน้ำกรดใส่หญิงสาวในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ทีมข่าวระวังภัยจึงตรวจสอบไปยังต้นเรื่องบนโลกออนไลน์ที่มีการนำเรื่องราวมาเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์พันทิป .com โดยผู้ใช้ชื่อบูมไลออนได้เขียนเนื้อหาที่อ้างถึงผู้ใช้ทวิตเตอร์ @7monthgirl ถูกฉีดน้ำกรดใส่ร่างกายตั้งชื่อกระทู้ว่าเตือนภัยชาวกรุงเทพพลุกพล่านไม่ได้แปลว่าปลอดภัยเสมอไปพร้อมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ 11 พฤษภาคม เวลา 22 นาฬิกาบนถนนราชดำริระหว่างเดินทางไปขึ้นรถไฟฟ้าสถานีชิดลมของคุณแตงนามสมมุติ เมื่อเดินมาถึงหน้าโรงแรมอโนมากรุงเทพก็รู้สึกเหมือนใครฉีดน้ำมาถูกที่ขาขวาก่อนจะต้องหาน้ำล้างและโดนฉีดใส่หน้าอีกครั้งบริเวณเกสรพลาซ่าราชประสงค์ทีมข่าวระวังภัยประสานงานหาเธอเพื่อลงพื้นที่พร้อมช่วยตามหาภาพจากกล้องวงจรปิดส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพที่เธอนำมามอบให้กับทีมข่าวเป็นกล้องวงจรปิดที่ทำให้เธอเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมียานพาหนะในการก่อเหตุ เช่นเดียวกับนางสาวน้อยนามสมมุติที่มีการเล่าเรื่องราวการถูกฉีดสารเคมีบนเว็บไซต์พันทิป .com ผ่านผู้ใช้ชื่อหมูกรอบพริกเผาในกระทู้เตือนภัยยิงน้ำกรดใส่แถวสี่แยกสะพานควายทีมข่าวระวังภัยประสานเพื่อให้แน่ชัดว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้มีความเชื่อมโยงกันได้หรือไม่เพราะระหว่างที่เธอกำลังเดินทางกลับบ้านเวลา 19:30 น.ของคืนวันที่ 31 พฤษภาคมระหว่างลงจากสะพานลอยข้ามแยกสะพานควายถนนพหลโยธินก็รู้สึกมีน้ำกระเด็นมาโดนที่บริเวณต้นคอและแขนซ้ายก่อนจะพบว่าผิวหนังกำพร้าถูกทำลายกลายเป็นรอยไหม้แพทย์ระบุผิวหนังผ่าน chemical burn และยังต้องรักษาตัวอีกระยะยาวโดยเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยทะเลาะกับใครมาก่อนและเมื่ออาการดีขึ้นจึงไปแจ้งความไว้ที่สน.บางซื่อขณะที่ทีมข่าวระวังภัยได้ทำการรวบรวมจุดเสี่ยง 5 จุดที่มีการร้องเรียนจากผู้เสียหายรายอื่นและผู้ที่เคยถูกฉีดสารเคมีใส่ในบริเวณต่างๆพร้อมเผยแพร่ให้มีการระมัดระวัง แต่ในขณะนั้นกลับมีการออกมาให้ข้อมูลจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าข้อมูลโรคจิตฉีดน้ำกรดเป็นข่าวลือไม่มีข้อมูลไม่มีผู้เสียหายและลุกลามไปถึงขั้นมีการระบุ 5 พื้นที่เสี่ยงตรวจสอบแล้วไม่เคยเกิดขึ้นซึ่งขัดแย้งกับผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีและบางซื่อซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความจึงออกเตือนประชาชนให้ระมัดระวังตัวเองพร้อมสั่งเพิ่มสายตรวจออกดูแลในพื้นที่เพื่อเร่งติดตามจับกุมคนร้ายโดยข้อมูลของผู้เสียหายที่ให้ไว้กับสถานีข่าวระวังภัยเพิ่มเติมคือคุณกวางนามสมมุติโดนฉีดสารเคมีใส่วันที่ 31 พฤษภาคมเวลา 20:30 น.บริเวณตึกวรรณสรใกล้แยกพญาไทเจ้าตัวยังไม่ได้แจ้งความและคุณยูนามสมมุติถูกฉีดสารเคมีใส่บริเวณหลังวันที่ 30 พฤษภาคมเวลา 22:50 น.
ช่วงซอยสุขุมวิท 8-10 แจ้งความไว้ที่สน.ลุมพินี และเมื่อตรวจสอบไปยังท้องที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล 2 ก็พบว่าเหตุในลักษณะดังกล่าวเคยเกิดขึ้นมาแล้วที่บริเวณซอยลาดพร้าว 15 และลาดพร้าว 20 เขตความรับผิดชอบของสน.พหลโยธินและสน.สุทธิสาร หลังจากสถานีข่าวระวังภัยได้ตีแผ่เรื่องราวและก็ติดโรคจิตฉีดน้ำกรดมาอย่างต่อเนื่องจนนำมาซึ่งการเร่งระดมตำรวจในการติดตามจับกุมคนร้ายและในที่สุดช่วงค่ำของวันที่ 10 มิถุนายนก็สามารถควบคุมผู้ต้องสงสัยคือนายราชันธีรกิจนุกุลอายุ 50 ปีได้ที่ซอยอินทมระ 29 ก่อนจะมีการสอบปากคำและเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุฉีดสารเคมีใส่คนกรุงเทพในหลายจุดรวมแล้วประมาณ 30 ครั้งในรอบ 2 เดือนใช้น้ำยาล้างห้องน้ำและน้ำยาแก้ท่อน้ำอุดตันสาดใส่เหยื่อที่เดินตามท้องถนนยามค่ำคืนโดยเฉพาะหญิงสาวและยังบอกอีกว่าบางครั้งก็สาดสารเคมีใส่สุนัขด้วยเจ้าตัวมักจะเสพยาไอซ์ก่อนออกไปก่อเหตุและที่ทำไปก็ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองแต่ทำแล้วสบายใจเพราะมีความเก็บกดแต่สุดท้ายก็ได้แต่ยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหายและตกเป็นผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายโดยใช้สารเคมีของเหลวรวมผู้เสียหายที่แจ้งความกับตำรวจและร้องเรียนกับสถานีข่าวระวังภัยมี 10 รายหนึ่งในนั้นมีชาวต่างชาติด้วยไล่เลียงทั้ง 10 จุดตั้งแต่ถนนราชดำริแยกราชประสงค์สะพานควายถนนพหลโยธินแยกพญาไทถนนสุขุมวิทซอย 8 และ 19 ซอยลาดพร้าว 15 และ 20 ถนนราชวิถีอนุสาวรีย์ชัยซอยสุทธิสารถนนพหลโยธินย่านเซ็นทรัลลาดพร้าวแยกประตูน้ำถนนเพชรบุรี แม้จะสามารถจับกุมคนร้ายในคดีนี้ได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วจากการติดตามผ่านกล้องวงจรปิดและข้อมูลของผู้เสียหายที่รวมตัวกันออกมาให้ข้อมูลแต่ก็ยังมีการสะท้อนออกมาจากภาคประชาชนผู้ประสบเหตุว่าก่อนหน้านี้เคยแจ้งความไว้เรื่องกลับเงียบหายไม่มีการติดตามคนร้ายในภาวะที่คนถูกสาดสารเคมีหวาดผวาอย่างภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นนี้มีผู้เสียหายถูกสาดสารเคมีใส่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานำมามอบให้กับสถานีข่าวระวังภัยว่าเคยเป็นคดีตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแต่สุดท้ายเรื่องกลับเงียบจนมาเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นในปี 2555 ทีมข่าวระวังภัยรายงาน